สลามุอะลัยกุมครับทุกคน คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คนดีคนเดิม หรือว่าช่อง phusashiro Walk วันนี้เราก็อยู่กันที่อียิปต์เช่นเคยทุกคน เวลา สิบโมงสี่สิบ ตามท้องถิ่นของอียิปต์ วันนี้คิดว่าน่าจะพาทุกคนไปดูร้านอาหารร้านหนึ่งของอียิปต์ไม่รู้ว่าเวลานี้เขาเปิดหรือยัง เป็นร้านชื่อว่าชับรอวี ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่นาดิซิกาทุกคน ใกล้กับบ้านผม พอสมควรนะครับ นั่งรถไปประมาณ ห้า นาทีก็ถึง ก็เลยอยากที่จะพาทุกคนไปดูร้านอาหารของอียิปต์นะครับว่ามันเป็นอย่างไรสภาพบรรยากาศ สภาพเหมือน เอ่อบรรยากาศที่ไทยหรือเปล่า ผมว่าน่าจะแบบ อีกสักพักหนึ่งทุกคนแล้วค่อยออก ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอาหาร ขึ้นชื่อของอียิปต์ก็มีอะไรบ้างอะเอช เอ่อฟาลาฟินก็หรือว่าตอมิยะกิบดะ พวกเอ่อกุฟตะกิบดะเนี่ยก็คือตับทอดอะไรไม่น่าตับผัด กุฟตะก็คือจะเป็นจะเป็นแท่งเหมือนแท่งฮอทดอกก็จะมีพวกอะไรอะชาวาร์มาเคบับ เอ่อพวกข้าวบัรยานีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบัรยานีเนื้อแพะแกะอะไรพวกนี้ทุกคน แต่ว่าผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของเนื้อแกะเนื้อแพะสักเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะกินเลยก็จะเป็นแบบพวกไก่ย่าง นะครับไก่ย่างอะไรพวกนี้ไก่ทอดมันกินง่ายดีทุกคนเราไปกันเลยดีไหม พาไปดูว่าบรรยากาศร้านอาหารของอียิปต์จะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะไปกันก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับที่ผมจะพาทุกคนนั้นไปดูความสวยงามของอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่า วัฒนธรรมของชาวอียิปต์เองไปกันดีกว่าทุกคนไปก็คือนั่งรถไปประมาณสามนาทีประมาณห้านาทีทุกคนข้างหน้าบ้านของผมเนี่ยมันเป็นถนนเมนหลักเลยทุกคนเขาเรียกว่ามารีนาตุนัสไปทุกคนไปเจอที่ร้านทุกคนเราก็ถึงร้านแล้วเรียบร้อยนี่ ชับรอวี่คนเยอะ คนแน่นเลย เนี่ยทุกคนผมก็ถึงร้านแล้วเรียบร้อยนะดูดิ คนเยอะมาก อ๋อน้ำเปีย บัว ที่ร้านแล้ว ผมก็อยู่ที่ร้านแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมอยู่ที่ร้านแล้วเรียบร้อยทุกคนแต่คนเยอะมากครับช่วงเช้าไงใช่ป่ะคนไปทำงานอะไรเขามาซื้อ เนี่ยแต่ว่าเขาก็มีหลายอย่างนะ มีพวกชาวาร์มา เบอร์เกอร์ก็มีนะของย่างของทอดทั้งหลายก็มีนะทุกคนข้าวก็มีนี่ให้ดู เอ่ออุซวิตเอ่อเกด ดูทุกคน นี่คนทำ สดสดร้อนๆทุกคนเราก็สั่งแล้วเรียบร้อยเราสั่งเป็นข้าวบัรยานี่สีเหลืองนะทุกคนแล้วก็เป็นอกอกไก่ เขาให้เข้าไปเอาข้างในมั้ยไปไปเอากัน เนี่ยข้าวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยข้าวเขาเรียกว่าข้าวโบนทุกคนเห็นไหม บอกเขาก็ได้ว่าอ่าอารุสบัรยานี่อัสฟัด คนขายเขาบอกว่าประมาณ ห้า นาทีทุกคน ก็มานั่งรอตรงนี้แหละ เก้าสิบห้า ปอนด์ทุกคน ราคาก็ถูกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร คนเขามองกันเต็มเลย <laughs> เราก็เขินก็อายไปนะไม่อยากนั่งอย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่มีโต๊ะนั่งนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นลานกว้างๆเนี้ย และนี่ก็เป็นร้านเขา แต่ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีโต๊ะนั่งตรงเนี้ย เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าไม่เอาอ่ะ ผมกลับไปกินบ้านดีกว่า เออ เพราะว่าจะถ่ายรีวิวด้วยไม่อยากรบกวนคนอื่นเขา เรามาพูดภาษาไทยอย่างเงี้ยเขาก็งงเหมือนกันนะ <laughs> เออ ตอนนี้ก็รอของเสร็จ พอเราได้ของเสร็จปุ๊บ เราก็จะกลับไปที่บ้าน ฉะนั้น ตัดภาพไปที่บ้านเลยดีกว่าทุกคน ไปเจอกันที่บ้านครับ ทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อย เห็นอาหารแล้วใช่ไหมทุกคน จัดจานดีกว่า ใส่จาน ไก่ชิ้นใหญ่มากทุกคน ชิ้นเท่าฝ่ามืออ่ะเออ
Wow.
เราก็จะไม่พิถีพิถันอะไรเยอะแยะทุกคน อ่า โอเค น่ากินมาก เขาก็จะให้เอชเรามาสามแผ่นนะทุกคน เป็นเอชชามี่ แล้วก็มีซาลาตอ แล้วก็มี ตอฮีนะ เดี๋ยวแกะให้ดู ผมไม่กินซาลาตอนะทุกคน ไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอฮีนะเนี่ยอร่อย ตอฮีนะจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ งาถั่วบดอะไรเงี้ยทุกคน กลิ่นเขาจะหอมเครื่องเทศหน่อยๆทุกคน ลองชิมข้าวก่อนนะ ชิมละ ข้าวของเขาส่วนมากจะเป็นมันนะทุกคน รสชาติจะออกเค็มๆนิดนึง แล้วเขาจะเนี่ยโปะท็อปปิ้งมาด้วยกับมะเขือเทศใช่ไหม แล้วก็หอมแขก พริกไทย แล้วก็มีพริกหยวก เราลองชิมข้าวไปแล้ว ลองชิมไก่ดีกว่า เพราะเขาย่างย่างนานมาก ข้าวเขาจะทำไว้สำเร็จรูปเลยทุกคน พอไก่เสร็จปุ๊บเขาก็ตักข้าวใส่ตะบักถาดอะไรเงี้ย แล้วก็พันด้วยกับฟอยล์เพื่อรักษาความร้อน อืม ไก่ก็จะหอมเครื่องเทศ คล้ายๆไก่ย่างบ้านเราเลยทุกคน เค็มๆ เพราะที่นี่ส่วนมากเขาชอบอะไรเค็มๆทุกคน จะติดเค็มนิดนึง ที่ผมไม่สั่งชาวัตมา รู้ป่ะเพราะอะไร ผมเพิ่งไปเปลี่ยนเชนมาทุกคน หมอเขารัดแน่นนะ มันก็เลยแบบเคี้ยวยากนิดนึง เคี้ยวลำบาก ต่อไปนี่ก็คือซอสตอฮีนะนะครับ ร้านนี้ซอสถั่วของเขาจะไม่ค่อยเด็ดสักเท่าไหร่ แต่กินได้ไหมกินได้ทุกคน ปวดฟัน ทุกคนลองสังเกตว่าทุกเมนูของอียิปต์เลย จะขาดไม่ได้กับสองตัวนี้ ก็คือซาลาตอกับตอฮีนะ แล้วก็พวกอะไรนะ ผักดองอ่ะทุกคน อาจจะมีทุกเมนูจะแถมให้ทุกเมนู อืม แล้วก็ช่วงเนี้ยทุกคน อียิปต์อ่ะน่าจะเริ่มเข้าหนาวแล้ว เพราะว่ากลางคืนอ่ะ อากาศเย็นทุกคน ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา หรือต่ำลงไปสุดประมาณ ยี่สิบสอง อากาศร้อนสุดก็จะประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบ อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็คือไม่ได้ร้อนมากเหมือนเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วนี่ประมาณ สี่สิบ องศา ตอนนี้ก็น่าจะเข้าหนาวแล้วทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดือนหน้ากันนี้ก็จะแบบน่าจะเข้าแบบเต็มตัวแล้วทุกคน สัญลักษณ์ที่ เอ่อเด่นชัดเลยในการที่จะเปลี่ยนฤดูนั่นก็คือฝนตกของอียิปต์ ก็คือจะตกตกไม่เยอะเหมือนที่ไทย ที่อียิปต์เนี่ยก็คือจะตกแบบ ตกปล่อยๆทุกคน หรืออาจจะตกหนัก แต่ตกแค่แป๊บเดียว ห้า นาทีทุกคนแล้วก็หยุดเลย นั่นแหละเขาคือการเปลี่ยนฤดู กินลำบากอะ ปวดฟันหมอเขารัดแน่น แล้วเมื่อคืนก็ไปนี่มา ไปขูดหินปูนที่ X Dental มา เป็นร้านทำฟัน แต่ว่ามีเด็กไทยไปไปเป็นล่ามอยู่ทุกคน ก็คือสะดวกสบายนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ค่อยสะดวกในการที่จะพูดภาษาอาหรับอะไรเงี้ย หรือว่าภาษาอังกฤษก็มีล่ามให้ น้ำมันเริ่มฝืดแล้ว กินไม่ค่อยลงแล้ว เพราะอย่างว่าแหละข้าวเช้าเราไม่ค่อยกินอะเนาะ บวกกับเจ็บฟัน ทุกคนอะเคยมาเที่ยวอียิปต์กันไหมทุกคน ผมอยากจะถามว่าอาหารไหนที่ทุกคนชอบกิน ฝากคอมเมนต์ด้วย อาจจะเป็น choice ในการที่ทำให้ผม ไป กินก็ได้ พอฟันเจ็บแล้วกินยากทุกอย่างเลยทุกคน เราก็ไปเร่งหมอด้วยเนาะ บอกว่า เอ่อ คุณหมอครับ ไม่ ไม่ได้พูดภาษาไทยนะ พูดภาษาอาหรับ หมอครับ ช่วยเร่งให้ผมหน่อยได้ไหม อยากเสร็จแล้ว อะไรเงี้ย อืม ใส่ซอสตอฮินะ เออ ยังไม่ได้เริ่มซักผ้าห่มผ้าห่มเลย เสื้อกันนงเสื้อกันหนาวก็ยังไม่ได้เตรียมเลย เดี๋ยวเพื่อหนาวขึ้นมาเราไม่ทันเลยนะทุกคน มันหนาวมากจริงๆ มันไม่ได้หนาวเหมือนที่ไทยอ่ะ หนาวแบบหนาวเข้ากระดูกเลยทุกคน ถ้าใครไม่ชินนะคือแบบไข้แดก ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่จะกินหมดสักที อย่าดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะทุกคน หิว หิวแน่ บอกให้ ดูคลิปอะไรก็ได้ทุกคน แต่อย่าดูคลิปกินตอนกลางคืน ก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน ขอกำลังใจหน่อย อร่อยไหมก็อร่อยนะ แต่ถ้าสำหรับผมให้คะแนนจานนี้ก็อยู่ประมาณ หกจุดห้า เต็มสิบ ทุกคน ยังมีบางอย่างที่ควรปรับปรุง อร่อยไหมกินได้ไหม อร่อย กินได้ เหลืออีกหน่อยนึง มีเอชอีก ข้าวก็ให้มาแค่สองทัพพีเองนะ ผมกินไม่หมดอ่ะ สองทัพพีแบบ ทัพพีตักแกงอ่ะ เออ ตักสอง สองตัก กินไม่หมด เฮ้ย ทำไมเรากินไม่หมดวะ ทำไมเรากินข้าวน้อยอย่างงี้ หรือว่าเมื่อเช้าเรากินขนมปังไปด้วย เกี่ยวไหม เกี่ยวดิ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะกินต่อให้หมด คลิปนี้ก็คือคลิปที่ผมพาทุกคนไปดูร้านข้าวหมกนะครับ ในย่านซิกกะ ถ้าใครที่มาอยู่อียิปต์ เคยมาอยู่อียิปต์อะไรเงี้ย บอกว่าย่านนาดีซิกกะทุกคนก็น่าจะรู้จัก โอเค นี่ก็คือคลิปนะครับ ที่ผมพาทุกคนไปดูร้านข้าวหมกไก่ ไม่ ไม่ได้มีข้าวหมกไก่ขายอย่างเดียวทุกคน มีชาวาร์ม่า เคบับ เบอร์เกอร์ นะครับ กุฟตา กิบดา ตอมิยะ เอช โฟน อาหารอาหรับทุกอย่างทุกคน อาหารเช้า breakfast อะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะกินต่อให้หมดทุกคน แต่จะขอเปิด YouTube ดูไปด้วย ใช้แบตกล้องด้วยทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ในการทำคลิปต่อๆไปทุกคน ให้กับทุกคนนั้นได้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหรับนะครับ หรือว่าจะเป็นการพาไปดูวัฒนธรรมของคนอียิปต์ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วย คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สลามุอะลัยกุม